มีตู้แบบนี้ใช่ไหมเวลาเราขนส่งไปให้ลูกค้านี่ลูกค้าคือไปจากร้านชายาลิวิ่งโฮมเนี่ยทางร้านมีการใส่ใจ
อ่าอะไรคือเหตุผลที่บางนั้นตัดสินใจแบบ ต่อตู้ทึบ
คือถ้าเรามีมีตู้แบบนี้ใช่ไหมเวลาเราขนส่งไป สินค้าไปให้ลูกค้านี่ลูกค้าจะรู้สึกว่าเออสินค้าที่ลูกค้าซื้อไปจากร้านชายาลิวิ่งโฮมเนี่ยทางร้านมีการใส่ใจในการขนส่งในการดูแล
อืมการขนส่ง
ใช่ถ้าเราไปแบบว่าโล่งๆแบบนี้สินค้าเพราะว่าที่ร้านนี่สินค้าเป็นเป็นเป็นตัว luxury หน่อยเป็น luxury ถ้าเราขนส่งไปธรรมดานี่
บางทีมัน
เออกับที่เราตีตู้ไปแบบนี้ความรู้สึกของลูกค้าที่ได้รับจากสินค้าจากร้านชายาลิวิ่งโฮมนี่มันคือมันคนละคนละแบบกันคนละอารมณ์กันครับผม
ฟิล การขับขี่อะประหยัดน้ำมันนะ
โตโยต้านี้ความประหยัดคือเขาประหยัดอยู่แล้ว
อืม
และก็อีกอย่างหนึ่งคือโตโยต้านี้ไม่ตุกติกครับผมดูแลรักษาอะไรง่ายครับผม
อืม เหมือนกับว่าแบบ เราอุ่นใจใช่ไหมบางก็คือว่า
ใช่ผมใช้โตโยต้ามาหลายคันแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งใช้ตัวนี้ผมใช้มาเจ็ดแปดคันแล้วคือว่าไม่มีปัญหาผ่อนหมดห้าหกปีแล้วก็ยังใช้งานได้ปกติไม่มีคำว่าเออต้องจุกจิกเรื่อง service ไม่ไม่มีครับผมไม่
ก็คือแล้วก็ศูนย์บริการก็
โอเค
โอเค
ศูนย์บริการมาโอเคมากคือว่าเวลาเรามีปัญหาในเรียกศูนย์เขามา service ที่บ้านเลยอ่ะอ่าครับผมเขามา
โอเคก็คือแบบประทับใจ
service ที่บ้าน อืมใช่
อยู่ในจิตใจแล้วกันโตโยต้า
<laughs>